อันนี้คือสี silver นะครับ สีดำด่างๆ แบบนี้เขาเรียกว่าสี silver สีนี้จะเป็นสี coronation นะครับ coronation แล้วก็มีสี light สี light จะเป็นตัวสีขาวคอสีดำนะครับ จะเป็นสี light ตัวผู้อยู่ข้างในนู่น นี่คือสี coronation จะเป็นสีแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีลาเวนเดอร์ครับผม เป็นตัวผู้เหมือนกัน สีลาเวนเดอร์ครับ